Nicky FIFA Point and Coin จำหน่ายฟีฟ่าพอยท์และฟีฟ่าคอยน์ ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาเปิดนี่นะครับผมแพ็คดองของผมเองเป็นแพ็คทำ Squad Building Challenge อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแต่แพ็คเด็ดๆทั้งนั้นมีแต่แพ็คเด็ดๆทั้งนั้นบอกเลยบอกเลย แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือนี่ครับผมเดี๋ยวนะ Team of the Week ครับผม มีตัวชูโรงก็อ่า นี่นี่กริสมันครับผมล้านกว่า โอบาเมยองล้านกว่าเบนเซม่าสี่แสน เพลิซิตหกแสนครับผมแล้วก็ฟิมิโนอีกสองแสนครับผมตัวอื่นๆก็ไล่เลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปประมาณแสนแล้วก็ต่ำกว่าแสนครับที่เหลือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่มันทำให้ผมต้องไปทำ quest มาเปิดแพ็คก็คือนี่เลยครับผมนี่เลยเย็ดเค Man of the Match ของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก Man of the Match ครับผมเซโยรามอสเนมาร์บิดาเซอร์จิโรเบโตเย็ดเคแต่ละตัวนี่คือแบบ โอ้โห คือแบบตัวธรรมดายังโหดอะโอเคมาไม่เสียเวลาไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับวันนี้จะไม่ช้าครับผมไม่ช้า เดี๋ยวดูก่อนมีแพ็คอะไรบ้าง อ่า Prime Gold Pack Premium Gold Player Pack เอา Jumbo Premium Gold Pack ก่อน เปิดเลย เลนเซลไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร อ่า โอ้ได้แต่เคม ได้แต่เคมโกไอ้สัสเฮ้ยเสื้อสวยอ่ะ กดฮูดขายเลย ขายหมด เหลือเก็บครับผม โอเค ต่อไปแพ็คที่สอง Premium Gold Player Pack แล้วกัน Premium Gold Player Pack โอเค Premium Gold Player Pack สองอัน โอเค จัดไป แพ็คแรกไปจัดไปครับผม อืม ปาโลโล่เหรออี มาโคปาโลโล่ครับผม เก่งนะตัวนี้เก่งมาก โอ พี อ่ะ นี่โอเค เก็บให้หมด ซ้ำก็ขายเป็นขยะไป ซ้ำก็ขายเป็นขยะไป โอเค Premium Gold Player Pack ครับผม เป็นแพ็คที่สามของชุดนี้ จัดไป พวกนี้น้ำจิ้ม พวกนี้น้ำจิ้ม ไม่เป็นไรครับผม ไม่ walk out ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลุ้นยากแล้วแพ็คนี้ เฟอร์นันโด ยังเตะบอลอยู่เนี่ยเฟอร์นันโด ยังได้ลงอยู่บ้างไหมเนี่ย เฮียซ้ำอีกนะฮะไม่ต้องมาตัวซ้ำไว้สัตว์ ขายเป็นขยะไปครับผม ต่อไปเอาอะไรดี แลไปเยอะแพ็คแพ็คห้าหมื่นกับแพ็คสี่หมื่นห้าไว้ก่อน เอา mega pack ก่อนครับ mega pack แพ็คสามหมื่นห้าถ้าจะไม่ผิด โอเคแพ็คสามหมื่นห้า สาม สอง หนึ่ง walk out หน่อย walk out ไม่ walk out ว่ะ ผู้ใหญ่อยู่ แอล บี แอปปิเกวต้าไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแอปปิเกวต้าไอสัตว์ อืม อืมโอ้โหได้นี้เยอะอยู่ชอบครับชอบครับ เดไอ ที่เหลือเก็บให้หมด อ้าย กูว่าสงสัยเละครั้งนี้เละ อ่าแลโกแพ็คแลโกแพ็คห้าหมื่นมั้งห้าหมื่นห้าไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้แต่อันนี้สิบสองโกสิบสองแรงครับผม สาม สอง หนึ่ง จัดไป ไอ้เหี้ยไม่ walk out อีกแล้ว โอ้โห แฟร์เท่าหมอยหมา ยิ้มยิ้มมุมปากแม่งยิ้มเงี้ย แม่งยิ้มมุมปากใส่กูอีกโอ้ โอเคโอเคโอเคเหี้ย ได้ไอ้นี่เยอะอยู่ฟิตเนสเยอะอยู่ ขายทิ้ง ขายหมด ไอ้เหี้ยเหลือสามแพ็คแล้วสัตว์เหลือแพ็คสี่หมื่นห้าแพ็คห้าหมื่น เน้นหน่อยเน้นหน่อย แพ็คสี่หมื่นห้า แพ็คแรก จัดไป ชิตังเม โป้งรวยรวยแน่นอน ไม่ walk out inform ไหมไม่ inform โอ้โหจีรูไอ้สัตว์ ชีรูพ่อหนุ่มหน้าหล่อของเรา โอ้โหเลโตซานเชสซ้ำไอ้สัตว์เตาเล่ ขายขายตั้งไปเลยน่าจะขายได้อยู่อะสักเจ็ดร้อยเป็นร้อย ขายไปเตาเล่ กูว่าหมดหวังแล้วเฮีย walk out หน่อยเพื่อน walk out หน่อย Prime Gold Player Pack walk out หน่อย จัดมา ไม่ walk out เฮีย มันได้ยากได้เย็นขนาดนี้วะนี่แพ็คสี่หมื่นห้าเนี่ย โอ้โหคาสโตร นี่แพ็คสี่หมื่นห้านะเนี่ยเฮีย ไม่ใช่แพ็คถูกนะไอสัตว์โอ้โหซาซาโอ้โหสามสามตัวโกแลกู คาสโตรขายได้อยู่หรอกตัวอื่น ขาย quick sell เลย ตัวอื่นขาย quick sell ไปเลยสัตว์ โอเคครับผม แพ็คสุดท้ายเราก็จะจากกันไปที่แพ็คนี้นะ ขอหน่อยเถอะ walk out ขอเฮหน่อยเถอะ ขอเฮหน่อยนะได้โปรด สาม สอง หนึ่ง แพ็คห้าหมื่นจัดมา ก็ยังดีนะยันซัมเมอร์ก็ยังดีผมก็ยังดีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสีฟ้า walkout นี่โอ้โหลั่นแน่นอน ซัมเมอร์ก็ยังดีครับผมยังดีผมไม่ได้เหี้ยอะไรเลยยังดีผมไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีโอ้โห อ่ามันขายได้เท่าไหร่วะซัมเมอร์ ไหนดูราคาดิ โอเคแปดหมื่นโอเคโอเคก็ยังโอเคยังโอเคโอเค แปดหมื่น โอเคครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนกันใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครยังไม่กดถูกใจแฟนเพจรบกวนกดถูกใจแฟนเพจด้วยครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็โอเคเกือบเกือบตกมาตายไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย